สวัสดีครับ ผมเดย์ครับ ดาวิเดโดเรโก้ฮะหรือดีเจเดย์ครับ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าก็ตอนนี้ ผมสั้นแล้วนะฮะ ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าพูดถึงนะครับสำหรับงานแข่งนะครับ Drift for Money นะครับที่เพิ่งจบไป ต้องบอกว่าเป็นการรันวงการนะครับสำหรับ e-sport Drift ในบ้านเราได้ดีมากๆ เพราะว่าถือว่าเป็นงานแรกของประเทศไทยนะครับที่จัดการแข่งขัน Drift นะครับในรูปแบบของ e-sport หรือว่าออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็ ให้การตอบรับนะครับจากนักแข่งนะครับทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับมามาร่วมการแข่งขันเนี่ยเยอะมากๆ ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นนักดริฟท์ รถจริงเนี่ยนะครับมาเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับเพิ่งมาจับเรื่องของดริฟท์ในเกมเนี่ยนะครับได้ประมาณเกือบเกือบปีเองก็มีความแตกต่างอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกเลยว่ามันช่วยนะฮะ จากเกมไปสู่รถจริงเนี่ยนะครับในเรื่องของทักษะการขับขี่เนี่ยมันมีพอสมควรนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยในเกมมันก็แค่เล่นเกมไม่ใช่เหรอไม่ครับ ต้องบอกอีกอย่างว่าการเล่นเกมอ่ะมันใช้ทักษะ และผมบอกเลยว่าการเล่นเกมเนี่ยใช้ทักษะละเอียดมากกว่ารถจริงในบางทีด้วยซ้ำนะครับโอเคมันอาจจะช่วยในเรื่องของเราสามารถชนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับชนแล้วก็กลับมา restart ใหม่ได้ แต่ในชีวิตจริงอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ แต่นั่นคือข้อดีครับที่เราสามารถซ้อมได้ทุกวันซ้อมตอนไหนก็ได้ และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะบานปลายในการที่เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าจะเป็นค่ายางก็ตามแต่แต่ผมเชื่อนะฮะ ว่ามันช่วยได้จริงๆ รวมไปถึงนักแข่งอย่างผมเองที่ขับรถจริงอยู่แล้ว ลงไปสู่การเล่นเกมแบบนี้ มันก็สามารถช่วยได้ในหลาย ๆ เรื่อง ก็หวังว่านะครับการแข่งขัน e-sport ในรูปแบบ Drift เนี่ยมันจะเติบโตไปมากกว่านี้ แล้วก็มีทั้งนักแข่งรถจริงนะครับหันมาร่วมเล่นกับผมกับน้องๆแบบนี้กันมากขึ้น รวมไปถึงมือใหม่ ๆ ที่สนใจนะครับ เพราะผมคนนึงแหละ ตอนสมัยเด็กๆ เราก็มองภาพแล้วก็ใฝ่ฝันกับการขับดริฟต์ไว้อย่างยาวนานกว่าจะได้ก้าวเข้ามาเล่นจริงๆเนี่ยก็คืออายุเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องหางานทำแล้วเงินมาทำรถอะไรแบบนี้ แต่ว่าเกมเนี่ยงบประมาณไม่บานปลายนะครับผมทีเดียวจบนะครับและเล่นกันแบบยาวๆ ยังไงใครที่สนใจนะครับ อยากให้ฝากติดตามนะครับ เพราะว่าทาง MOeMAG นะครับผมแล้วก็ Drift for Money เนี่ยเขาบอกแล้วว่าซีซั่นสองมาแน่นอนยังไงรอติดตามใครสนใจก็มาร่วมแข่งขันนะครับ มาสนุกด้วยกันแบบนี้ดีกว่าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ